ขยับมาดูสถานการณ์น้ำที่พิษณุโลกกันหน่อยเนื่องจากว่าพิษณุโลกเนี่ยจะเป็นพื้นที่รับน้ำเหนือที่หลากมาจากสุโขทัยนะฮะตอนนี้ที่พิษณุโลกบางส่วนมีน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอพรหมพิรามแล้วนะครับแม้ว่าตอนนี้บางส่วนน้ำเริ่มลดแต่ก็ยังมีพื้นที่บางจุดที่ยังได้รับผลกระทบอยู่วันนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณภูสิทธิ์สมจิตพร้อมด้วยทางด้านของคุณนพพลเหลืองทองนาราสสพิษณุโลกเขตสองคุณพิมพิชาชัยสุภกิจเจริญสสพิษณุโลกเขตสี่ก็ได้ลงพื้นที่นะครับไปเยี่ยมนะฮะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำแม่น้ำยมเนี่ยล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อำเภอพรหมพิรามมีการนำถุงยังชีพน้ำดื่มไปมอบให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงบริเวณวัดคลองวังมะขามนะฮะที่บ้านคลองวังมะขามจำนวน สิบเอ็ด หลังคาเรือนแล้วก็ได้มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนบ้านคลองเมมนะครับที่หมู่ สิบสอง ตำบลท่าช้างอีก สามสิบ ครัวเรือนด้วยกัน สำหรับอำเภอพรหมพิรามเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำในทุ่งรับน้ำบางระกำโมเดลที่กำหนดให้ชาวนาเนี่ยต้องบริหารจัดการผลผลิตก็คือต้องเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยก่อน สิบห้า สิงหาคมเพื่อให้พื้นที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่สำหรับหน่วงน้ำในฤดูน้ำหลากจากแม่น้ำยมสายเก่า ซึ่งเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ น้ำจากแม่น้ำยมสายเก่าบริเวณนั้นนะฮะปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะฮะ ยี่สิบเจ็ด หลังคาเรือนเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับน้ำท่วมสูงประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรตอนนี้น้ำลดลงประมาณ ยี่สิบ เซนแล้วนะครับแต่ว่าการเข้าออกเนี่ยยังต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกซึ่งทางจังหวัดเองก็สั่งการให้พื้นที่เนี่ยคอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกมีการจัดเวรยามดูแลความเดือดร้อนนะครับให้ประชาชนในบริเวณนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบหรือว่าเดือดร้อนให้น้อยที่สุดนะครับ
จาก